สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Mist Survival นะครับผมซึ่งเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ ดูได้เลยในหน้าเกมตอนนี้มันเป็นตัวหมอกลงนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งใช่ฮะ คือคอนเซปต์ของเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นในแนวที่แบบถ้าเกิดมีหมอกเนี่ย มันจะมีซอมบี้เกิดนะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เราไม่ต้องพูดมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา new game กันเลยดีกว่านะ ผมว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ผมบอกได้เลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นเกมที่แบบตื่นเต้นมากๆด้วยฮะโอเคแล้วในเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ซอมบี้นะท่านผู้ชมนะ มันจะมีพวกโจรแล้วก็พวกหมีด้วยนะ ใช่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากฮะ มันไม่ได้มีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่การเล่นเกมแล้วนะ มันก็อธิบายอะไรของมันไปก็ให้มันอธิบายไปฮะ ส่วนเราเนี่ยรอเล่นกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูซิเราเนี่ยจะมาเกิดอยู่ที่ไหนนะ <coughs> โอ้ อันนี้ก็มันเป็นการสอนเล่นนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก stamina นะ stamina แล้วก็ความอยากนอนนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ โอเค ซึ่งหลอดอะไรเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะ ดูจากตรงนี้ได้เลยฮะ มันก็จะเป็นวันที่1ใช่ไหม แล้วก็จะมีเวลา มีอุณหภูมิ แล้วก็มีหลอดเลือด หิวอาหาร แล้วก็หิวน้ำ แล้วก็แบบน่าจะเป็นพลังงานของแบบว่าการนอนหรือเปล่าตัวที่4เนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น stamina นะ แล้วก็ลงมาข้างล่างอีกเนี่ยมันก็จะเป็นพวก weight นะ หรือว่าเป็นน้ำหนักนั่นเองนะที่เราสามารถแบกได้ เราสามารถแบกได้ตั้ง65โลเลย ไม่ใช่มึงคนหรือเปล่าวะเนี่ย มันแบกได้หนักจังวะ <laughs> ไม่ใช่หมาย65โลมันไม่เบาเลยนะ เปิดไฟยังไงวะลืมแล้วท่านผู้ชม อ๋อ เปิดไฟตัว L นะ โอเค ก็สำหรับในเกมนี้นะ มันก็จะมีเป็นจำพวกกระเป๋าแล้วก็สิ่งของต่างๆที่มันตกอยู่ตามพื้นเนี่ย มันจะให้เราเก็บนะ ซึ่งเก็บไปทำไมนั้นก็เอาไว้ประทังชีวิตนั่นเองนะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ถือว่าเราเกิดมาในจุดที่ใกล้โรงงานอยู่นะ โรงงานอยู่ตรงนั้นนะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ เอาจริง โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจเลยดีกว่านะฮะ โอเค ตอนนี้เป็นตอนเช้านะ เราก็ยังไม่ได้แบบเจอหมอกหรือว่าเจอเป็นพวกซอมบี้อะไรนะ ตอนนี้เรายังไม่เจอนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ตอนนี้ผมต้องอันนี้ก่อน ต้องไปหาฟาร์มก่อนเนาะ แล้วก็ในเกมนี้เนี่ย มันจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่องเก็บของค่อนข้างน้อยใช่ไหม แต่เราเนี่ยจะต้องหากระเป๋าเนาะ ซึ่งมันจะเป็นกระเป๋าเล็กๆ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอหาก่อนไม่รู้ว่าแถวนี้มีไหมนะ แล้วก็พวกตามรถเนี่ยมันจะมีให้เราสามารถโดได้ด้วยนะ นี่ไงแบตเตอรี่นี่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบเป็นถ่านไฟฉายนะตัวเนี้ย ตรงนี้เปิดได้ไหม ตรงนี้มันกด E อ๋อไม่ได้นะฮะ โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำมันด้วยให้เราสามารถดูดน้ำมันได้ด้วย แต่ว่าเราต้องมีถังน้ำมันก่อนเนาะ ประมาณนี้ ตรงนี้แหละมีอะไรให้เราหรือเปล่า ห้องน้ำมีไหมไม่มีนะฮะ โอเคแถวนี้เฮ้ยนี่ไงโอเคพอดีเลยมันจะเป็นกระเป๋าประมาณนี้นะซึ่งมันจะเพิ่มช่องให้เราทีละ2ช่องนะเดี๋ยวให้ดูเลย ตอนนี้เรามีพื้นที่แค่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มมา2ช่องตรงนี้นะดูนะ ปึ๊บมันจะเพิ่มมา2ช่องเป็น2สล็อตตรงนี้เห็นไหมคือเราต้องพยายามหากระเป๋าให้มันได้ฮะตรงนี้มีหมวกฮะเดี๋ยวงั้นใส่เลยก็ได้เนาะ โอเคว้าวพี่แกแต่งตัวได้เซ็กซี่มากฮะ แล้วก็มันก็ต้องหาชุดด้วยนะคือเกมนี้เนี่ยมันให้เราหาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะท่านผู้ชมแล้วมันจะมีพวกซอมบี้ด้วยอาจจะอยู่ข้างในนี้ก็เป็นได้ใช่ไหมนั่นไง นั่นเป็นตัวตรงนั้นเลยฮะ ใช่ฮะแล้วก็เดินดีๆเนี่ยระวังหมีด้วยนะมีหมีด้วยนะเอาดีๆอ่ะ อย่าพึ่งนะเว้ยกูยังไม่พร้อมหาหิวอะไรเลยนะเว้ย <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยครับมีแค่ขวานอันเดียวแล้วตอนนี้เอาไว้สับหน้ามันฮะ แล้วมันตัดไม้ได้ด้วยนะเกมนี้ตัดไม้ได้ด้วยน่าจะตัดทุกต้นหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะตัดได้ทุกต้นด้วยฮะแต่มันก็กินพลังงานเราไปเยอะด้วยเลยแหละ แล้ว ตรงนี้มีผ้าฮะเก็บมาฮะ มีผ้าแล้วก็ อันนี้เก็บไม่ได้เหรอ อันนี้น่าจะเก็บไม่ได้เนาะอันนี้เป็นไม้อัดหรือเปล่าโอเคเก็บผ้ามา โอเคปีนก่อน การปีนครั้งเนี้ยมันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากเลยนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะปีนเท่าไหร่นะ แต่มันเผลอกดอะ โอเคมี scrap ด้วยฮะ scrap แล้วก็เป็นไม้ไม้เรายังไม่เอาดีกว่าเพราะว่า เรายังไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ตอนนี้เนาะ โอเคมีเครื่องไหม ไม่มีเครื่องไม่มีแบตไม่มีอะไรเลยฮะมีแต่น้ำมันเนาะ2 ลิตร ตอนนั้นมีรถสีแดงด้วย โอเคเดี๋ยวลองหาดูแถวนี้ก่อนเนาะ ถ้าให้ดีเนี่ยเราจะต้องเห็นเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า crowbar ถ้าเรามี crowbar เนี่ยเราจะสามารถเข้าในห้องที่มันล็อกได้ด้วยนะ โดยการใช้ crowbar ใช่ฮะถ้าเจอเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวว่าเพิ่งพูดแล้วเจอนะจะเป็นอะไรที่ดีเลยล่ะ โอเคกดไป เก็บมาฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงรถแดงดีกว่าว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแถวนั้นเนาะ ตรงนั้นมีหอคอยด้วยโอเคหอคอยไม่รู้ว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ไปดูมานะเหมือนเขาบอกว่าในหอคอยแบบเนี้ยมันจะมีเป็นกระเป๋าด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ โอเค รถคันนี้น่าจะใช้งานได้นะก็ดีเหมือนกันเป็นรถกระบะฮะมันถึงจะได้บรรทุกได้ หลายอย่างเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูนี่ดิ มีอะไรให้กูดูเปล่า มีขวดฮะแล้วก็เป็นไม้เนาะไม้ยังไม่เอาดีกว่านะฮะเพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่เนาะเปลืองพื้นที่เรา แล้วก็แก้วจะยังไม่เอานะฮะ มีพวก scrap เนี่ยเอาไปแน่นอนนะเพราะว่ามันสำคัญมากๆฮะ สายไฟเก็บไม่ได้เนี่ย scrap แบบเนี้ย scrap ที่พังแล้วก็เป็น scrap ที่ยังไม่พังนะ ตรงนี้พอจะมีเป็น crowbar ให้ผมหรือเปล่าวะ มีเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แบบตั้งเตอไว้อยู่ตรงนี้ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะน่าจะเป็นพวกเศษเหล็กซะส่วนใหญ่หรือเปล่า ตรงนี้แหละมีอะไรแห่จ้าเอ๋ ไม่มีอะไรเลย โอเคถือว่าตรงนี้ผ่านนะถือว่าเรามาค้นแล้วมันไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวลองไปดูซิตรงนั้นน่ะ เหมือนมันจะเป็น หอคอยใหญ่ด้วยตรงนั้น มาดูซิ เราสามารถขับรถได้ด้วยนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันขับได้ทุกคันหรือเปล่า ว้ายนี่ไงหมีฮะเพิ่งพูดนะ ไอชิบหาย <laughs> เพิ่งพูดว่ามันมีหมีด้วยฮะปล่อยมันไปฮะ ปล่อยมันไปแล้วนี้สามารถเข้าได้ มีชั้นหนังสือไม่ใช่หนังสือสิชั้นเก็บของนี่ไงอู้ปืนว้าว มาถึงเจอปืนเลยฮะ ก็ดีอะดีน้องให้กระสุนเรามาหรือเปล่าวะ ให้มากี่นัด โอ้โหให้มา3นัดมันใช้เป็นกระสุนอะไร เป็นกระสุน rifle ammo อ๋อโอเค เป็นไรเฟิลเนาะ อันนี้มีเป็น ดินปืนกับน้ำนะฮะเป็นกระสุนลูกซองมีกระสุน ดินปืน แล้วมีอะไรอีกมีขนมด้วย งั้นเดี๋ยวเราจะแบกไปสัก1กล่องแล้วกันว่าเป็นที่เก็บของให้เราประมาณนี้แล้วเราก็ยกมาเลยฮะ <laughs> เราสามารถเอามันไปแบบนี้ได้เลยนะ คือเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากฮะ ก็ถือว่าดีนะในช่วงแรกเนี่ยเรา ได้ปืนมาเลยฮะดูดิโอ้โหเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวขูดมากฮะโอเคไปยกไปฮะ ไหนลองขึ้นไปดูแถวนี้สิ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง8 โมงเช้านะโอเคก็ถือว่ายังได้อยู่ได้อยู่ฮะได้อยู่ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนดูข้างบนก่อนว่ามันมีอะไรให้เราสามารถ ค้นได้หรือเปล่านะ ตรงนี้มีเป็นหอคอยอีกแล้ว แล้วตรงนี้มีกระต๊อบเล็กไหนเข้าไปดูดิ อยากได้ crowbar มากตอนนี้ crowbar มึงไม่ หลุดมาให้กูหน่อยหรอวะ ข้างในนี้มีอาหารโอเคเก็บมาฮะมีไม้ไม่เก็บเนาะ แล้วมีอะไรอีกข้างในนี้มีอะไรไหมไม่มีนะฮะ โอเคไม่มีก็เคลียร์เนาะ แล้วส่วนข้างๆล่ะ ข้างๆนี่อาจจะมีพวก crowbar ก็ได้นะ คือทุกจุดอะมันสามารถเกิดได้หมดเลยนะ โอเครอบๆบ้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีก็ไม่ โอเคไม่มีไม่เป็นไรเนาะ มีเป็น หอคอย2อันเลยว่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดไฟฉายบ่อยๆเนี่ยหรือว่าเราเปิดค้างไว้เนี่ย มันมีการหมด อายุการใช้งานด้วยนะหรือว่าเป็นการถ่านหมดนั่นเองนะ โอเคตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้มีเป็นรถเนาะ ตรงนี้เป็นรถแต่ไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีอะไรเลยฮะ อันนี้ก็เก็บของได้โอเคช่างมันนะ แล้วตรงนี้มี crowbar หรือเปล่า อันนี้เป็น scrap เก็บมาฮะ แล้วข้างบนล่ะ ข้างบนมีเศษผ้ามีเครื่องปั่นไฟด้วย ถ้าเราหาบ้านที่มันมีเครื่องปั่นไฟก็ดีนะเราถึงจะสามารถใช้ไฟได้นะ ก็ดีเหมือนกัน อันนี้อ๋ออันนี้มันเป็น safe house ให้เราสามารถ save ได้ท่านผู้ชม โอเค ก็ถือว่า ได้อยู่นะฮะ แล้วข้างในนี้ว้าวมีมีดนะฮะมีมีดแล้วก็เป็นอาหารเฮ้ยแบตเตอรี่สวย โห 44% เราสามารถใช้ได้นะตัวนี้ แบตเตอรี่หายากด้วย มีถุงมือฮะใส่ไปโอเคเก็บกระสุนมา แล้วนี่มันเป็นอ๋อ workbench ก็คือ เป็นโต๊ะคราฟนั่นเองนะท่านผู้ชม ว้าวดีเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมายกมันไปนะ มีเศษผ้าด้วยฮะ นี่ไงกระสุนตัวนี้เราสามารถใช้ได้นี่ reload เลย ใครมาโดนอ่ะผมบอกเลยฮะ ใครผ่านมาโดนแน่ฮะ reload ไปให้มันเต็ม แค่นี้ แล้วเอาของไปไว้ใน นั่นเราเลยดีกว่าฝากของหน่อยนะ เดี๋ยวผมว่าถุงมือไม่น่าสำคัญแล้วตัวนี้ก็ยัง เพราะว่ายังไม่รู้ไงว่าเราไปใช้ทำอะไร โอเคนอกนั้นก็เอาไว้ชั้นล่างดีกว่า นี่แบตเตอรี่ผมบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากมันเอาไว้สามารถประกอบกับรถได้อะเป็นแบตเตอรี่อะ สิ่งที่มันจะต้องใช้เนี่ยใน เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันจะใช้เป็นแบตเตอรี่กับเครื่องยนต์แล้วก็น้ำมันเนาะแล้วก็เป็นล้อทั้ง4ล้อเนาะเราถึงจะสามารถขับได้ โอเค แต่ถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยมันจะต้องหาพวกฟิวพวกอุ้ยหมีแป๊บนึง ถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยมันจะต้องหาฟิวด้วยนะ ซึ่งมันหาหลายอย่างอ่ะ นั่นแหละแต่ว่าในเวอร์ชันล่าสุดนี่มันหาแค่ประมาณไม่กี่อย่างเองฮะมันก็สามารถขับได้ละ ตรงนี้มีอะไรให้คนหรือเปล่า มี crowbar ไหม อันนี้สามารถทำลายได้นะ เฮ้ยมีบุหรี่จุ๊ยส์ด้วยฮะไม่เอาฮะ ตรงนี้ถ้ามันเป็นรูปแบบนี้เราสามารถ ทำลายหรือว่าพังมันได้เนาะ แล้วตรงนี้มีถังน้ำมันไม่สามารถหยิบได้มันเป็นถังน้ำมันประกอบฉากนั่นเองนะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตฝากของไว้ตรงนี้เด้อนี่ไงขวาน เก็บมา มีอีกไหม นี่ถ้าเป็นกล่องแบบนี้ก็ทำลายได้นะ มันจะได้เป็นแบบเป็นไม้แผ่นมา โอเคตรงนี้ล่ะ ไม่มี crowbar เราสามารถ craft ได้ด้วยนะ crowbar ไม่เชื่อกดผิดเดี๋ยวแป๊บนึง ถอดออกไอ้น้อง โอเคว่าแต่ครับอ๋อกด B โอเค มันน่าจะต้องใช้เป็นตัว workbench นะในการ ที่จะ craft ของ ถ้าเป็นในพวกแบบนี้มันก็ได้บ้างเป็นบางอันนะ แต่มันก็ไม่ได้สักทุกอันเดี๋ยวเรา มีรถมีอะไรเดี๋ยวเราค่อยขนย้ายตัว workbench กลับไปกับบ้านที่เราอยู่เนาะ ตรงนี้มี อาหารแล้วก็เป็น ชูการ์เป็นน้ำตาลเนาะ แล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีกไหม เฮ้ยมีโห ว้าวกระสุน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บมาฮะนี่ไงนี่ไงตัวนี้มันสามารถไปงัดประตูได้เนาะ โอเคเก็บมากระสุนลูกซอง เก็บมา ผมบอกเลยนะว่า ลุยยับฮะ เอ้ยอาหารโอเค เฮ้ย sniper ว้าว โอ้โหมาถึงกูเจอ sniper เลยเหรอ เราเจอของดีตั้งแต่ต้นเกมเลยนี่หว่า เอ๊ะก็ดีเหมือนกันแฮะ นี่ฮะเรามี sniper ด้วย แต่ว่ามันใช้กระสุนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดเลข4โอเค มันใช้เป็นกระสุนอะไรวะมี2นัดอ๋อมันใช้เป็นกระสุนเดียวกันกับตัว ปืนตัวนี้ของเราเลยนี่หว่าเดี๋ยว reload ไว้เลยก็ได้เนาะ reload ไปเลย reload ไว้โอเค แต่เรายังไม่มี scope นะ ตอนนี้เราขาด scope มา โอเค เก็บของไปอะไรไม่สำคัญเก็บไป ฮะเดี๋ยวไปหนึ่ง ก็ reload แล้วแต่ว่า หรือว่ามันใช้กระสุนคนละอันนี่หว่า โอเคไม่เป็นไร งั้นมา reload ตัวนี้ให้มันได้เยอะๆเลย แล้วก็จะเป็นหอคอยข้างบนนู่นเดี๋ยวไปดูดิว่ามันสามารถขึ้นได้หรือเปล่า มี หมีหรือเปล่าไม่น่ามีเนาะ โอเค วางไว้ตรงนี้ นี่มีบันไดด้วยฮะไหนไปนึงขึ้นได้ไหม โอเคขึ้นได้ฮะเดี๋ยวไปนึง save ก่อนเผื่อมีอะไรผิดพลาดมันจะแย่เอาฮะ โอเค save it save ดี โอเคไปฮะ เกม save it ไหนมาดูซิข้างบนนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า หวังว่าจะไม่ตกใช่ไหม และเห็นเหมือนเขาว่าแถวมันจะ bug แถวนี้ด้วย โอเคถือว่ายังรอดฮะ <laughs> มันจะชอบ bug ตอนที่เราขึ้นบันไดไปแล้วแล้วมัน จะยืนอยู่แถวๆเนี้ยมันจะชอบบางทีมันก็ถลายตกลงไปก็มีนะเว้ย โอเคถือว่าปลอดภัยฮะเขาน่าจะอัปเดตแล้วมั้ง น่าจะใช่ น่าจะสุดแล้วสุดตรงนี้มึงห้ามตกนะเว้ยกูเพิ่งขึ้นมาอันนี้นะเว้ย โอเค อันนี้อะไร โอ้มีเฮ้ยนี่ไง scope เอ้ยพอดีเลย มี scope พอดีฮะ แล้วเราจะแต่งปืนได้ไงวะเนี่ย modify โอเคนี่ โอเค เฮ้ยมึงมีประโยชน์ดีนะมึงนะ มาตายข้างบนนี้ยังมีประโยชน์ดีนะมึง ไหนเอามาดูซิมาลองซิ scope ไกลหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไม scope มันมืดจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยนี่กระเป๋าอ๋อจริงด้วยมันมีกระเป๋าข้างบนท่านผู้ชม โอเคก็แสดงว่าถ้าเกิดเราเห็นเป็นหอคอยแบบนี้ก็น่าจะ มีกระเป๋าทุกๆหอคอยหรือเปล่า ไม่รู้แล้วทำไม scope ผมเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ scope แป๊บนึง มันเป็นไรเนี่ย scope ทำไม scope มันแบบนี้วะ หรือว่าต้องทำอะไรมันหรือเปล่า โอ้มันเพิ่มความแรงได้ด้วยนี่หว่าใช่ไหมนี่เห็นไหม หลอดตรงเนี้ย เพิ่มความแรงด้วย ใส่ไปเหอะเพื่อความเท่ฮะ น่าจะเคลียร์แล้วข้างบนนี้ อ่ะลงไปฮะ ไถ คูณมันสูงอย่างวะเนี่ยโอเค แล้วก็ถลาย ปึ๊บโอเค เดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมก็น่าจะเดินสำรวจนิดๆหน่อยๆเนาะแถวๆนี้เราจะยังไม่อะไรมากมายเพราะว่าใน part แรกนี่มัน ยังไม่รู้นะว่าระบบการเล่นมันเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย ผมก็เล่นแบบ เดาๆไปงั้นแหละ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง กระสุน sniper เราก็มีอีกนี่หว่าก็ reload ดิตันหรือยังอ๋อตันแล้วโอเคมีอยู่5นัดมัน bug หรือเปล่าวะเนี่ยผมว่าน่าจะ bug นะ เพราะปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงกินขนมก่อน กินไปเลยฮะมันให้พลังงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคได้อยู่ เอ้า <laughs> กดอะไรของกูวะเนี่ยโอเคไปฮะ เดี๋ยววางก่อน แล้วก็กด move โอเคไปแถวนี้น่าจะหัวหมีแป๊บนึงเดี๋ยว มีหมีด้วยฮะ ถอยก่อนถอยก่อนมีดเนี่ยสามารถทำเป็นมาแล่เนื้อได้ด้วยนะก็ดีเหมือนกันถ้าเราเจอมีด ถ้าเราเจอหมีตายหรือว่าเราฆ่าหมีตายเนี่ยเราสามารถมา แล่เนื้อหมีได้ด้วยนะ โอเคงั้นกูลงไปตรงนี้เลยแล้วกันลงมาบนท้องถนนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมไปดูตรงมันจะมีกระต๊อบยังไงบ้างกระต๊อบเล็กข้างบนนะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูที่มันมีอะไรหรือเปล่าข้างบนนั้น มันน่าจะเข้าได้นะ แล้วตรงนี้มีล้อไหม มีล้อข้างเดียวฮะ โอเคก็ดีเหมือนกัน งั้นจำไว้ว่ารถคันนี้มีล้อเนาะ นี่ไงเราเจอล้อแล้วคันหนึ่งเนาะโอเค ไหนขึ้นไปดูข้างบนสิ แล้วตรงนี้ล่ะคืออะไร ตรงนี้อาจจะเป็นไปได้น่าจะมีเป็น crowbar นะผมว่าที่รกๆแบบเนี้ย อาจจะมี crowbar ตั้งอยู่ก็ได้ มีแต่ scav อะ เก็บมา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  มีอะไรเก็บมาหมดอะ crowbar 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 อยู่ไหน อยากได้ crowbar นี่ผมงงกับ scope ผมมากเลยตอนเนี้ย ที่อะไรเนี่ย มันน่าจะ bug นะถ้าเกิดออกจากเกมมันน่าจะกลับมาเป็นปกติ โอเคไม่มี crowbar ฮะ ไม่เป็นไร ไหนไปดูบ้านเล็กนี่สิ แล้วก็มีตรงนั้นด้วยเราดูหรือยังวะน่าจะยังไม่ดูนะ อ้าวกูไปไหนของกูเลยเนี่ย มันอยู่ข้างบนนี่ใช่ไหม โอ้มันอยู่คนละฟากเลยนี่หว่าวางไว้โอเค เดี๋ยวไปนึงถือปืนตัวนี้ดีกว่าเวลายิงมันถึงจะลั่นไกลได้ฮะ มีอะไรไหมหรือเปล่า โอเคข้างในนี้ไม่มีนะฮะ เปิดเข้าไปได้ เคลียร์มีกระสุนลูกซอง เฮ้ยมีกระสุนอะไรวะเนี่ย แล้วมีจานแต่ไม่เอานะไม่ได้ใช้เอามาทำไมอะ โอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์นะผมว่า ในรอบๆบ้านล่ะมีอะไรไหม crowbar ไหมนั่นอ๋อมีดตกใจหมดนึกว่า crowbar กำลังจะลองลั่นเลย โอเคเก็บมา ข้างๆบ้านก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ถ้ามีเป็นถังน้ำด้วยถังน้ำนี้น่าจะตักน้ำได้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูตรงนี้ดิ โอ้โห stamina เราทำไมมันน้อยจังวะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ยินเสียง อ๋อว้าวมันมีด้วยวะชิบหายแล้ว เอาไงดี โอ้โหไอชิบหายเอ้ย ว้ายเหี้ยตกใจหมดไอสัตว์ มันเปิดประตูได้ไหมวะเดี๋ยวนะ แย่ละมันเห็นเราละ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเราเปิดใหม่เราจะวิ่งหนีทันหรือเปล่าวะเนี่ย มาดิ มาดิ โอ้โหมึงโง่อีกชิบหาย มาดิ โอ้โหประตูกันนะประตูติดประตูฮะ ยิงแม่งเลยเอาดิ หมดไหม น่าจะหมดนะมีตัวเดียว โอเคโอ้โหมีน้ำให้กูด้วยดีดีดีแล้วข้างในนี้มีอะไรไหม มี crowbar ตั้งอยู่หรือเปล่าวะ crowbar ตั้งรอหน้าห้องจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ มันใช้ lockpick ได้ฮะหรือเปล่า นี่ crowbar อ๋อ lockpick เราอยู่นี่เราเก็บไว้ในไหนวะ ในนี่เรามี lockpick อยู่เราอันนี้ ไหนวะ lockpick นี่ไงเรามี lockpick 2อัน แต่มันก็ใช่ว่ามันจะ ได้ตลอดนะบางทีมันก็พังก็มีนะ นี่ได้ไหมลองดูดิ โอเคได้ฮะทีเดียวเลย ในนี้มีอะไร มีกระสุนเนาะ กระสุน2นัดแล้วก็ค้อนหมวกไม่เอาฮะ น้ำ อาหาร แล้วก็อะไรอีก โอ้ยนี่ไงโอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ย มึงเอา crowbar มาไว้ในนี่ ไอ้ชิบหาย <laughs> เออดี อ่ะอย่างน้อยก็ถือว่าใช้ lockpick ได้คุ้มแหละเออคุ้มคงคุ้มแหละ อ่ะเอาไปเก็บฮะพวกนี้เก็บไว้ มันคงยังไม่ได้ใช้หรอก เดี๋ยวอาหารเรายังไม่ค่อยหิวแต่ว่าเราหิวน้ำเดี๋ยวกินน้ำก่อนก็ได้ฮะโอเค drink ไปฮะ อึบ อึบโอ้ โอ้ สดชื่นนะสดชื่นเฮ้ย ผมว่ามันมาแล้วว่ะ ผมว่ามันมาแล้วว่ะ หมอกมาแล้วท่านผู้ชม นี่แหละถ้ามันมีหมอกมันจะเป็นประมาณนี้เลย แล้ว เราก็จะไปไหนไม่ได้ฮะ นอกจากนอนอย่างเดียว ถ้าจำไม่ผิดเราเหมือนจะ นอนอยู่กับที่ได้อยู่นะ เดี๋ยวไปนึงออกวางของไว้ก่อน โอ้โหหมอกโอ้โหเฮ้ยมึงมาตั้งแต่ มึงมาต้นคลิปเลยเหรอ มึงมาแบบกูเปิดคลิปมาไม่ใช่เปิดคลิปดิ คลิปแรกนี่มึงมาเลยเหรอวะ แล้วสักพักมันจะมีเสียงหลอนนะทีนี้ คือเสียงมันเป็นอะไรที่หลอนมากๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันก็มีซอมบี้เกิดนะ ไม่ไหวแน่นอนนะถ้าเกิดเรายัง ไม่มีพวกปืนหรือว่าอะไรที่มันประสิทธิภาพดีๆอ่ะเราไม่ไหวหรอกฮะ เราต้องหลบก่อน นอนน่าจะเป็นตัว F อะไรวะ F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 7 เหรอ F อะไรวะ F4 หรือเปล่า F3 F2 F1 ตัวไหนวะ เลข4ไม่ใช่เอามันนอนตัวไหนวะผมลืมท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อนอนเลข7ท่านผู้ชม โอเค นอนเลข7นี่เราสามารถนอนที่พื้นได้เนาะนั่นไงอีกหนึ่งตัวฮะ นี่แหละถ้าเกิดหมอกมาเนี่ยถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆเนี่ย เรานอนนะนอนข้าม เราสามารถนอนข้ามหมอกได้ด้วยนะ นี่แหละคือสาเหตุที่ผม ไม่อยากบวกเนาะ คือมันตีแรงมากฮะ แล้วเรามีแบบพวกแขนหักขาหักก็มีนะท่านผู้ชมนะนั่นแหละคือเลือดถ้าเราแขนหักหรือว่าขาหักเนี่ย เลือดเราจะลดเรื่อยๆเลยนะนี่แหละคือสาเหตุที่เราจะต้องป้องกันตัวให้มันดีๆฮะ โอเคเดี๋ยวไปถึงผมนอนเลยแล้วกันเนาะ ปิดประตูไปด้วย น่ากลัวฮะน่ากลัวน่ากลัวเรานอนประมาณ2ชั่วโมงก็น่าจะหายแล้วมั้ง นี่ประมาณ2ชั่วโมงหมอกก็น่าจะหายละ แล้วเลือดเราก็น่าจะเต็มด้วย หายไหม2ชั่วโมงโอเค2ชั่วโมงหายฮะ ถือว่าดีกี่โมงเที่ยง กูตื่นมาเที่ยง ถ้าเกิดแดดออกอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะนอกจากแบบอย่างเช่นเป็นข้างในนั้นหรือว่าเป็นห้องที่มันมืดๆนะมันจะมีนะแต่มันก็ไม่ได้ว่าจะ มีทุกห้องเนาะประมาณนี้ นะผมนะสำหรับเกม Mist Survival ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะถือว่าใน part แรกเราก็เริ่มต้นได้ดีมากๆเลยนะนี่มีหมีนั่งด้วยฮะ งั้นกู ขอยิงมึงนัดหนึ่ง นี่ ไปละฮะวิ่งละวิ่งละ โอ้โหมันไปละนะผมก็สำหรับคลิป Mist Survival ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้านี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาว่ากันอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สามารถติเตือนกันได้นะว่าผมทำผิดพลาดอะไรยังไงพูดอะไรยังไงไม่เข้าใจหรือว่า ผิดพลาดอะไรประการใดก็คอมเมนต์บอกติเตือนกันได้เลยนะผมจะนำคำติเตือน เหล่านั้นมาปรับปรุงนะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมเดี๋ยว save ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูตายชิบหาย